ใบไว้นี่คือของชูโรงนะ เรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่เลยนะ หอก Stem Worm ค่อนข้างมีราคานะ เอาไปให้พ่อค้าขายนะฮะ จะอยู่ที่ 12,400 นะ ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 200 บาทบวกๆนะสำหรับการ์ดค้างคาวแดง Ragnarok เซิร์ฟ Durin Episode 5.0 เซิร์ฟดีไม่มีกระตุก รวมความสนุกทั้งหมดไว้ในนี้หมดแล้ว เพื่อนๆท่านใดกลัวเลเวลตามเพื่อนไม่ทัน ท่านไม่ต้องกังวล ร้าน ASPD Speed Level รับปั้นตัวละคร ราคาเริ่มต้นเพียง 1-70 หลัก 10 เท่านั้น สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ซื้อขายเงิน M ราคาดี หน้าโรงแรมมอต้องร้านทรงซ้อ การันตีชื่อนี้ไม่มีผิดหวัง ถ้าบอกว่ามาจากเพจเทพ 888 มีราคาพิเศษให้อีกนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เทพ 888 นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชำแหละดัน Stem Worm นะฮะ ว่ามันมีขยะอะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ map นี้ก็จะมีมอนอยู่ 2 ตัวก็คือ Stem Worm แล้วก็ค้างคาวแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน Stem Worm นะครับ Stem Worm มี HP อยู่ประมาณ 6,000 บวกบวกๆนะครับ เป็น monster level 40 นะฮะ เป็น monster ประเภทพืชนะครับ เป็น plant นะฮะ Stem Worm ของเราธาตุลมนะฮะ ขนาดกลางมีค่าฮิตอยู่ที่ 90แล้วก็มีค่าหลบหลีก มีค่าฟรีนะฮะอยู่ที่ 194 นะฮะ ผิวเนี่ยนะธาตุลมจะค่อนข้างผิว การเดินนี่ slow ครับ slow motion ฮะในการเดิน พลังโจมตีก็อยู่ที่ 290ถึง375 ก็ไม่ได้โจมตีแรงมาก มี def อยู่ที่ 5 นะฮะ แล้วก็มี skill อยู่ที่ 10 เรามาดูทางด้าน Stem Worm นะฮะ ว่า Stem Worm drop อะไรกันบ้างนะฮะ อันดับแรกเลยก็คือใบไว้นะฮะ ใบไว้นี่คือของชูโรงนะ เรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่เลยนะ เออ เป็นใบไว้นี่คือพืชเศรษฐกิจของที่นี่เลย
Wow.
ก็คือใครที่มา Stem Worm นี่อันดับหลักๆ ต้นๆเลยก็คือมาเอาใบไว้นี่แหละ เอาใบไว้ไปขาย ตอนนี้ราคาใบไว้ก็ใบละ 600 เซนีบวกๆนะฮะ มีคนเขารับอยู่นะฮะ ใบละ 600 บวกๆเลย อันดับที่ 2 ก็เป็นดอกครึ่งนะฮะ ดอกครึ่งนี้เอาไปโยน NPC ได้ 3,100 ถ้าใช้พ่อค้านะ ขายของ 24%ก็จะได้ 3,100 นะฮะ ส่วนโอลิเล็กนี่ก็รับกันอยู่ที่ประมาณ 7-800 นะ มีคนรับอยู่ประมาณ 7-800 แล้วก็ดินใหญ่นะฮะ มีราคา ดินใหญ่ก็เอาไปขาย NPC ก็มีราคานะฮะ ดินใหญ่นี่ถ้าเอาไปให้พ่อค้าขายนะฮะ ก็จะอยู่ที่ 1,860 เซนีนะฮะ ให้พ่อค้าขายจะได้ 1,860 เซนี ถ้าราคาปกติก็ 1,500สำหรับดินใหญ่นะฮะ แล้วก็ไปดูกันต่อที่หอก Stem Worm นะฮะ หอก Stem Worm นี่ค่อนข้างมีราคานะ เอาไปให้พ่อค้าขายนะฮะ จะอยู่ที่ 12,400 นะ ค่อนข้างมีราคาเลย ถ้าได้มาอันนึงต่อรอบนี่ก็คือรอบนั้นได้ของเยอะแน่นอน ต่อไปก็จะเป็นแส้นะฮะ เป็นแส้ แส้นี้ไม่ค่อยมีประโยชน์ฮะ ถ้าได้ปุ๊บก็โยนทิ้งไปเลย แนะนำทิ้งไปเลยนะ ไม่ค่อยได้ใช้งานกันหรอกนะ แนะนำถ้าได้นี่ก็ไม่ต้องเก็บไว้นะฮะ โยนทิ้งไปเลยสำหรับแส้ Stem Worm นะฮะ ส่วนต่อไปก็เป็นการ์ด การ์ด Stem Worm ก็พอมีราคาอยู่บ้าง 100K บวกๆนะ การ์ด Stem Worm ก็ 100K บวกๆนะ เป็นส่วนของประดับนะ การ์ด Stem Worm ใส่เครื่องประดับใส่ไปแล้วโจมตี monster ประเภทสัตว์ก็จะได้โอกาส 1% ที่จะมีกล่องที่จะเปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุน้ำนะก็คือกล่องน้ำที่เรารู้จักนั่นแหละ 100K บวกๆนะใครได้ก็เอาไปตั้งขายได้นะฮะขยะประจำตัว Stem Worm ขยะนี้ก็คือเกล็ด Stem Worm นะมันเกล็ด Stem Worm นี้เอาไปขายให้พ่อค้าขาย NPC ก็จะได้ประมาณ 255 เซนีนะฮะนี่นะฮะก็เป็นขยะทั้งหมดของ Stem Worm นะฮะตัวชูโรงของเราในดันนี้นะฮะก็คือดัน Stem Worm ที่เรารู้จักมีของทั้งหมดประมาณนี้เรามาชำแหละให้ดูว่าราคาของแต่ละชิ้นเท่าไหร่เอาไปให้พ่อค้าขายเท่าไหร่และมีอะไรที่มันน่าสนใจดัน Stem Worm นะฮะต่อไปก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะสำหรับดัน Stem Worm ตัวนี้ก็คือค้างคาวแดงเป็น monster ประเภทสัตว์นะฮะเลเวล24 มี HP ประมาณ 1,000 บวกๆนะครับเป็นธาตุ Shadow เป็นมอนขนาดเล็กนะฮะมีค่าฮิตอยู่ที่ 80 และค่าฟรีอยู่ที่ 177 นะฮะค้างคาวแดงก็จะ drop red herb ตั้งขายได้จะเอาไปขายเป็นอาหารสัตว์ให้พิกกี้นะฮะในราคาประมาณ 50-100 เซนนี่ขายออกแน่นอนมีหินธาตุนี้ก็ราคาเอาไปขาย NPC ก็มีราคานะฮะถ้ามัน drop ลงมาเอาไป OC 24% ก็จะได้ 3,720 เซนีนะฮะก็มีราคานะหินนี่แล้วก็โอลีเล็กฮะโอลีเล็กเหมือน Stem Worm เลยเอาไปปล่อยคนหรือว่าเอาไว้ใช้ก็ได้มีคนรับอยู่ประมาณ700-800 เซนีนะฮะต่อก้อนนะก้อนเล็กเขี้ยวค้างคาวจะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะฮะเอาไปให้พ่อค้าขายก็จะได้อยู่ประมาณ 21 เซนีไม่ได้มีราคามากนะฮะต่อไปก็เป็นหินที่เอาไว้ตีบวกอาวุธหินนี้ก็พอมีราคานะฮะก็เก็บไว้เอาไว้โยน NPC ก็ได้นะฮะหรือเอาไว้ใช้เองก็ได้พ่อค้าขายก็จะได้อยู่ที่620 เซนีนะสำหรับหินตีอาวุธนะต่อไปก็จะเป็นการ์ดค้างคาวแดงฮะค้างคาวแดงนี่มีราคานะการ์ดค้างคาวแดงอ่ะตอนนี้ข้อมูลนะวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 นะตอนนี้การ์ดค้างคาวแดงอยู่ที่ประมาณต่ำสุดที่เจอในตลาดก็ 700K อ่ะ 700,000 เซนีอ่ะถึง 900K ประมาณเนี้ยถึง 1M อ่ะวนๆประมาณนี้ก็ค่อนข้างมีราคานะถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ200 บาทบวกๆนะสำหรับการ์ดค้างคาวแดงก็ค่อนข้างมีราคานะฮะต่อไปก็เป็นปีกค้างคาวนะฮะก็พอมีราคานะฮะก็เอาไปให้พ่อค้าขายได้สำหรับปีกค้างคาวขายในราคา104 เซนีเป็นมอนที่เลือดไม่เยอะฮะเราตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วมันแพ้ธาตุ Holy นะแพ้ธาตุ Holy นะธาตุมืดนะก็ต้องแพ้ธาตุสว่างอะไรเงี้ยธาตุศักดิ์สิทธิ์ส่วนทางด้าน Stem Worm นะฮะเป็นธาตุลมมันจะแพ้ธาตุพิษ 125% แล้วก็แพ้ธาตุดิน 150% นะใครจะมา map Stem Worm ก็แนะนำให้เคลือบธาตุมาเพื่อการจบมอนที่ไวขึ้นนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากเทพ 888 นะครับที่มาชำแหละ map ดัน Stem Worm นะครับท่านใดที่เห็นว่าเป็นประโยชน์มีสาระความรู้อย่าลืมกดให้กำลังใจกดติดตามกด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันนะครับสำหรับเทพ 888 วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ